โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ มา eFootball สองพันยี่สิบสอง คอนโซลนะครับผม mobile เนี่ยเงียบไปแล้ว คือไม่มีการอัปเดต mobile คือเงียบนะครับผม แต่คอนโซลเนี่ย คือมันเพิ่งเปิดไง มันเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง ไง แต่ mobile ยังไม่มานะครับผม คอนโซลคือโคตรน่าเล่นอ่ะ นะฮะ อีเวนต์มาว่ะ อันเดิมเหรอวะ อันใหม่ดิ ใช่ปะ อันเดิมหรืออันใหม่ ดูก่อน อันเดิมเนี่ยผมเล่นเล่นไปหมดแล้วจริงๆ คือเล่นหมดเกลี้ยงอ่ะ <laughs> ไม่มีเหลือนะฮะ คือมันเพลินดีนะ เรียนใหม่ เป็นของอังกฤษนะครับผม ลีกอาทิตย์นี้เป็นของอังกฤษ อันนี้เหมือนเดิมนะ รางวัลก็เป็น เป็น อี เอ็กซ์ พี ซะส่วนใหญ่นะ เป็นตัวอัพเวล หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นี้ อันนี้ อีเวนต์นะครับผม อ่าอันนี้ไม่เปลี่ยนว่ะ นะฮะ แล้วก็ eFootball League นะฮะ นี่แหละ มีคอนเทนต์แล้ว นั่นก็คือไต่ลีกนี่แหละ คือไม่โคตรยากเลย อยู่ที่ดิวิชั่นสี่ อยู่ที่ดิวิชั่นสี่นะ คือยากมากอะนะฮะ ดีเลยไม่ตก เล่นเมื่อคืน ไม่ตก อยู่สี่เหมือนเดิม <laughs> เกือบตกเหมือนกัน นะครับผม ต้องการ สิบหก แต้ม จาก สิบ นัด อารมณ์เหมือนแคมเปญนะครับผม แต่ไม่ยาก นะอยู่ดิวิชั่นสี่ เป้าหมายคือดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม เป้าหมายคือดิวิชั่นหนึ่งนะฮะ eFootball League ไม่คือน่าเล่น น่าเล่นตรงนี้แหละ คือมันค่อยๆไต่เรื่อยๆ ไม่ได้และมีรางวัลด้วยนะ รางวัลในการไต่ไปถึงดิวิชั่นหนึ่งมันก็มีรางวัลให้เรื่อยๆนะโอเค วันนี้นะครับผม มีกี่แพ็คให้เปิด ตำนานว่า ตำนานว่า ฟีเจอร์ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่มีฟีเจอร์เหรอ อือหือ ไม่มีฟีเจอร์นะครับผม ฟีเจอร์มาวันไหนวันจันทร์เหรอ ฟีเจอร์มาวันมาวันจันทร์เหรอ เดี๋ยวดูแป๊บ โอ้ ฟีเจอร์มาวันจันทร์นะฮะ ฟีเจอร์น่าจะมาทุกวันจันทร์สำหรับพวกแพ็คพิเศษอะไอ้พวกเอ่อสายยิงสายเลี้ยงอะไรเงี้ย พวก club selection เอาง่ายๆนะฮะ มา วันนี้ไอ้สองแพ็คเนี่ยอยู่นานเหลือเกิน สิบเจ็ดวัน นะฮะ มา บาซ่าสอง อันนั้นหนึ่ง โปรตุเกสหนึ่งนะสำหรับ Legendary ชุดนี้นะฮะ Legendary ชุดนี้ มาสามคน มีเนมาว่ะก็อยากได้เหมือนกันนะ เนมาวินิซิอุส นี่แหละ ห้าดาวถือว่า หลายคนน่าสนใจดีวี่ครับผม นะฮะ ดีวี่แจ๋ว แจ๋ว นะครับผม อันซูฟาติ นะฮะ ถือว่าชุดนี้น่าสนแต่ชุดก่อนน่าสนกว่าก็คือมีฮาแลนด์ แต่รอบนี้มีเนมานะครับผม เนมาจูเนียร์ อาริสัน เอเดสันจะเอากูมาทำไมเยอะแยะ นะฮะ ลิเวอร์พูล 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 โอเคมา มีงบอยู่ มีงบอยู่หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย เปิดเท่าไหร่ดีคือไม่คือแพ็คเนี่ยมันค่อนข้างเกลือ เกลือผมเปิดมาสองอาทิตย์เนี่ยสองพันกว่าเนี่ยไม่มี Legendary ตกถึงมือเลยไม่แต่คนเดียว มีอยู่หนึ่งพันห้าร้อยเปิดพันเดียวพออะดูสิพันเดียวจะออกไหม คือมันออกยากมากนะครับผมออกยากมาก มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบคนถ้าจะเอาหมดก็คือหนึ่งร้อยสิบครั้ง หนึ่งหมื่น ห้าพัน eFootball coin โคตรเยอะหนึ่งหมื่นห้าพันทองโคตรเยอะกว่าจะได้ไอ้ตัวพวกเนี้ย คือมันไม่ได้เปิดแบบ มันไม่มันไม่เหมือนไอคอนอะ มันมันยากอะไอ้พวกนี้คือมันไม่ออกยากมาก นะฮะห้าดาวออกยากมาก นะครับผม มา หนึ่งพัน จี พี เท่านั้นไป ไม่พูดเยอะ ปุ๊บได้เลยเลยกูร้องเลยนะ <laughs> ถ้าได้ปุ๊บได้ได้ได้เลยดิร้องเลยนะ เนี่ย มาแต่ผมชอบนะชอบตรงนี้นะคือมันได้ลุ้นนะลุ้นลีกลุ้นดาวสนุกนะครับผม มา เซเรีย สามดาวข้าม เซเรียสามดาวข้ามอย่างเดียว นะฮะไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่เอลชาลูวี่ว่ะ ฮะเอลชาลูวี่ว่ะ เฮ้ย นักเตะคนนี้ ยังมีในเกมนะครับผม แต่มาโกร้อยไม่มีอะแปลกเหมือนกัน มาคุมเมลมีคนอื่นมีฮาเลนมีมาโกร้อยไม่มี นะฮะแต่ก่อนมีนะแต่มาโกร้อยมันไม่มีก็งงเหมือนกัน ไออังกฤษว่ะ โอ้สามดาวอีกแล้ว เปิดไปสองครั้งแล้ว นะถ้าถ้าสี่ดาวขึ้นเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลย นะสามดาวเนี่ยคือ จบ เซเมโด นะฮะ เซเมโดอดีตเด็กบาซ่าว่ะ ไม่ปังไม่ปัง มาขอห้าดาวสักคนนะ หนึ่งพันห้าดาวคนหนึ่งถือว่าคุ้มนะฮะถือว่าคุ้ม แต่มันจะได้ไหมล่ะ ลีกเอิง เฮ้ยลาลิก้า สามดาวอีกแล้ว โหลุ้นยากนี่คือยากนะ ยากนะถ้าเปิดไอคอนใน mobile เนี่ยคือโอกาสได้บอลดำค่อนข้างสูงแต่นี่มันเปลี่ยนไปแล้วไง มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมห้าดาวค่อนข้างมีราคานะฮะตั้งแต่ห้าดาวค่อนข้างมีราคา Legendary หายาก ต้องเปิดเท่านั้นต้องก็คือต้องสายเติมอ่ะถึงจะได้มาแต่ผมผมกึ่งกึ่งว่ะไม่ไม่เชิงว่าสายเติมอย่างนั้นอ่ะกึ่งกึ่ง สี่ดาวโอเค นะฮะสี่ดาวโอเคแต่ใครไม่รู้เสื้อเขียวมาเลยครับผม เป็นโกอาร์เซนอล นะฮะโอ้โห น่าจะโกมือสองปะ น่าจะโกมือสอง นะฮะเคสสี่ดาวนะครับผมพอได้เป็นตัวเปลี่ยน นะฮะ พอได้เป็นตัวเปลี่ยนนายเออร์ แต่นายเออร์ไม่ก็โหดนะ มา ลุยกันต่อ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เหลืออยู่เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพัน อีกห้าร้อย ขอสักห้าดาวหนึ่งคนคือคุ้ม นะฮะ Legendary เนี่ยผมไม่ได้หวังว่ามันยากยากยากมากกว่าจะได้ อังกฤษนะ โอ้ยสีดาวอีกแล้ว อีเกี่ยวอ่ะโอ้โหเด็ด แหมซื้อลงซื้อเหลือง ราอูเหรอชื่อราอูเหรอ นะฮะ ปังเฮ้ย เจ็ดเจ็ดกองหน้าเจ็ดเจ็ดก็ถือว่าไม่เยอะ นะครับผมถือว่าไม่เยอะ แต่ถ้าห้าดาวเดี๋ยวใช้งานได้เลยนะ ถึงจะเป็นเวลหนึ่งก็เถอะ มาเปิดเพลินแล้วเนี่ย เปิดเพลินไปแล้วนะครับผมเหลือไว้ หรือว่าสามร้อยแล้วกันนะเปิดพันสองนะครับผมซึ่งเปิดลุ้นๆเผื่อมีดวงนะฮะแต่ โอกาสยากที่จะได้ Legendary นะสามดาวข้ามเลยครับผม โอกาสน้อยที่จะได้ Legendary เปิดมาสองอาทิตย์ติดแล้วสองพันกว่าสองพันกว่าไม่ได้เลย นะครับผมไม่ได้เลย ก็เลยโอ้โหเพลงนี้ยาก มา ซึ่งถ้าเป็น mobile เนี่ยสบายเพราะว่ามันมีตัวเก่าอยู่แล้วไงมันมีเรามี Legend ตำนานอยู่แล้วซึ่งถ้าเปลี่ยนภาคมันก็จะเป็น Legendary คือเราไม่ต้องเปิดหาแล้วมันมีแล้วนอกจากจะเป็น Legendary ตัวใหม่ ไปลีกไหนวะเฮ้ยสี่ดาวเลยนะ ไปลีกไหนไม่รู้แต่สี่ดาวก็เอาเอาสี่ดาวก็เอาวะ นะ โอเคเอาเปลี่ยนนี่เหรอ ไปอยู่ลีกไหนวะเนี่ยอยู่บาซ่าไม่รุ่ง นะ เจ็ดเจ็ดโอ้น้อยเกิน นะ อ้ายไม่ไม่ reset กดผิด กดผิดเฮ้ยแปดร้อยครับผม หรือว่าสามร้อยพอไม่เปิดวันจันทร์นะไม่เปิดวันจันทร์ ถ้าเป็น mobile เดี๋ยวก็น่าทุ่มอยู่นะแต่ก็ mobile มันส่วนใหญ่เราไม่อยู่แล้วนะครับผมพวกนี้ สามดาวครับผมข้ามฮะ สามดาวสามดาว สามดาวสามดาวจะได้เนมาเว้ย วิเนมาวินิซิอุสจูเนียอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้วินิซิอุสผมเปิดเลยมาซื้อเลยไหมเนี่ย ซื้อได้นะเงินอยู่สามแสน นะ มา มา ขอห้าดาวสักคนนึงนะ ไปลีกไหนอีกนะครับผมสามดาวอะ เออไปบราซิล ไกลเหลือเกิน นะเจ็ดหก ก็ถือว่าเยอะอยู่นะบรูโน่เอริเก้ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย หกร้อยห้าสิบ ได้สามครั้งนะได้สามครั้งพอเลย พอเลย ไอ้พวกนี้เปิด feature เปิด feature ยังคุ้มกว่านะจริงเปิด feature สามครั้งเนี่ยคุ้มกว่าคือเฮ้ยห้าดาวไปโอ้ยสามดาวลีเอิงถ้าห้าดาวก็เนมาครับ ไอ้เอ้ย มันน่าจะไม่มีห้าดาวตกถึงมือ ดูจากทรงแล้วยากยาก มา ยากเหลือเกินห้าดาวเนี่ย โอกาส drop น่าจะน้อย น่าจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้สามดาวอีกแล้ว แหมสามดาวเยอะนะ นะ สามดาวก็ตีไปก็บอลเงินอะนะบอลเงิน ถ้าสี่ดาวก็บอลทอง ห้าดาวบอลดำแต่ ห้าดาวยากยากยากจริงยากมากอะ ยากจนแบบไม่อยากเปิดไอ้แพ็คเนี้ยแพ็คโคตรเกลือเลยอะนะ มา จริงๆวันนี้ผมจะเปิด feature นะแต่เข้ามาไอ้เหี้ย feature ไม่มาไปดูทีมาวันจันทร์โอ้ ไปดูทีมาวันจันทร์นะฮะ จบนะครับผมลิเวอร์พูล เชมเบอร์เลนนะครับผมอักเหล็ก สามดาวเองเหรอวะ เหลือเท่าไหร่วันนี้เงินฉัน โอ้พอแล้วครับผมเหลือสามร้อยเก็บไว้ เนี่ยคือไม่ได้ห้าดาวเลย นั่นคือค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากมากๆที่จะได้ห้าดาว นะฮะ My Team ไม่เข้า My Team เดี๋ยว เข้านี่เดี๋ยว มา คือมีตัวไหนพอใช้งานได้ที่เปิดได้เมื่อกี้ไม่น่ามี ไม่น่ามี ตอนนั้นเบอร์เดอร์สลาตันไม่คุ้มดีใจเลย ฮ่าสุดท้ายไม่เข้ามือช้าเกิน ช้าเกินไม่เข้ามือ นะฮะ ผู้รักษาประตูเนี่ยใช้ได้เจ็ดแปดเทนาเออร์สลองเออร์ได้ นะฮะ อาร์ บี เหรอ หาตัวเปลี่ยนก่อนคนไหนไม่ค่อยได้ใช้ อืม อืมอืม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ที่เปิดได้เมื่อกี้อะนะ หาตัวดีๆก่อน หมดแล้วอ่ะ เปลี่ยนนิดเหรอเจ็ดเจ็ดเองนะ ข้างหน้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่คือยากขนาดแปดสิบยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับผม ขนาดแปดสิบยังไม่ค่อยได้ใช้เลย สรุปคือมีแค่โก มีแค่ผู้รักษาประตูคนเดียวที่ น่าจะใช้งานได้ นะฮะ คนอื่นก็ น่าจะ น่าจะไม่มีเลยวะ จริงอยากได้ตำแหน่งดีปะ ใครดีอะตรงเนี้ย ตอนนี้ใครดี นะฮะ โอเค ทีมก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ มี Legendary สองคนที่เปิดได้ตอนแรกเลยเบคแฮมกับ อ่าโซเคมเบลแล้วก็ feature หกคน หกคนนี้ใช้อยู่ สี่คน อีกสองคนเนี่ยซาร่าไม่ฟิตฟอร์ม E นะครับผม ฟอร์ม E ฮะจบเลยซาร่าฟอร์ม E นะอีกคนนึงเนี่ย เป็น คนนึงใครวะ ก็มันมีหกคนใช่เหรอ หกคนซาร่าอีกคนนึงใครอ่ะ อีกคนนึงใครวะอ๋อนี่ไงนะครับผมอยู่นี่คนนึง นะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าภาคเนี้ย แต่งทีมจัดทีม ไม่รู้ว่า mobile จะเหมือนคอนโซลหรือเปล่านะแต่คอนโซลเนี่ย ต้อง มันต้องแบบ แบบส่วนตัวแบบส่วนตัว อัพวงอัพเวลอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะครับผมมันไม่เหมือน mobile ที่แบบอัพปุ๊บขึ้นขึ้นขึ้นอันนี้มันต้องอัพเองไงจะได้อยากให้เก่งตรงไหนก็อัพตรงนั้นไม่รู้ว่า mobile จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะถ้าเป็นเหมือนกันเนี่ยผมว่ามันมันดูยากไป มันดูยากไปมันดูละเอียดไปอ่ะนะฮะซึ่งมันอาจจะยากมั้งไม่รู้ว่ะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิด Legendary นะฮะหนึ่งพัน สองร้อยทองก็เหมือนเดิมนะครับผมยากก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าแพ็คเนี้ยมันมันเปิดยากนะสู้รอลุ้นเปิด feature ดีกว่า นะ feature ดีกว่าได้ตัวห้าดาวด้วยนะเปิดได้สามครั้งครั้งละร้อยได้คือการันตีแน่ๆสามสามคนน่ะ นะแต่ Legendary มันก็ มันก็อยากได้แหละแต่มันเปิดยากโคตรยากเอาง่ายงบต้องต้องหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นทองขึ้นอ่ะถึงจะมีสิทธิ์ได้คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันมันยากมากเลยนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.